สวัสดีครับ เห็นโคมสีสวยเหนือๆอย่างนี้แน่นอนนะครับ เรายังอยู่ที่ภาคเหนือ และวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดลำพูน เรามาไกลขนาดนี้ต้องมีอะไรดีๆ เด็ดๆ แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูการทำลูกไม้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียด้วยนั่นเองนะครับ ยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ไทยซาคาเอะเลสนะครับโรงงานผลิตและส่งออกลูกไม้ระดับ World Class นะครับของซาคาเอะกรุ๊ปซึ่งหลาย ๆ แบรนด์นะครับทั้งในและนอกประเทศนะครับก็ได้ใช้ลูกไม้จากที่นี่ในการผลิตชุดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความต่างกันนะครับ ระหว่างลูกไม้ที่ผลิตโดยซาคาเอะเลสนะครับกับในตลาดทั่วไปจะสวยต่างกันขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่รักค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทไทยสกายเลสค่ะ
ครับพี่รักก่อนที่เราจะไปดูโรงงานในส่วนต่างๆ อยากให้พี่รักแนะนำประวัติความเป็นมาของโรงงานก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ เป็นเวลากว่า 60 ปีแล้วที่สกายเลสเราผลิตผ้าลูกไม้ริเวอร์ที่ชาวยุโรปรู้จักกัน หรือที่คนไทยเรียกว่าผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ
อืม
สกายเลสเราเริ่มผลิตผ้าลูกไม้ตั้งแต่ปี 1958 ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วหลังจากนั้นในปี 1992 เราได้เริ่มไปสร้างโรงงานในต่างประเทศเป็นครั้งแรกค่ะ
ครับผม
ก็คือที่ประเทศจีน
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นในปี 2002 เราได้ร่วมลงทุนกับเครือสหพัฒน์เพื่อมาก่อสร้างโรงงานที่สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์จังหวัดลำพูนก็คือที่นี่ค่ะปัจจุบันเรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
มีโรงงานอยู่ 3 แห่ง และมีสำนักงานขายอยู่
ครับ
8 แห่งทั่วโลกค่ะสคาเอะกรุ๊ปเป็นหนึ่งเดียวในอุตสาหกรรมผ้าลูกไม้ของโลกที่มีการผลิตแบบครบวงจรทั้งผ้าลูกไม้ริเวอร์และผ้าลูกไม้ลัชเชล
ครับ
โดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ การปั่นเกลียวด้าย การทอ การย้อมสี และการตรวจสอบคุณภาพค่ะ เรามีการควบคุมคุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ผ้าลูกไม้ที่มีคุณภาพสูงสุดสำหรับลูกค้าทั่วโลกค่ะ
ครับ อ๋อว่าง่ายโรงงานเนี้ยมีการผลิตลูกไม้ฝรั่งเศสหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าลูกไม้รีเวอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ลูกไม้ละเชลที่เป็นลูกไม้แบบการถักถูกไหมครับซึ่งวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่
Bunka เองก็จะได้มาดูวิธีการทอแบบรีเวอร์แบบวิธีดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณทีอยากดูเครื่องจักรที่ผลิตผ้าลูกไม้ในเอเชียต้องที่ซาคาเอะเท่านั้นค่ะ
ครับ เป็นยังไงล่ะครับว่าง่ายที่เนี่ยเป็นตัวจริงของจริงในเรื่องของลูกไม้เลยยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รักมากๆเลยนะครับขอบคุณครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการผลิตนะครับเรามารู้จักประวัติความเป็นมาของลูกไม้รีเวอร์คร่าวๆกันก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ที่เรียกผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสว่าผ้าลูกไม้รีเวอร์นะครับ ก็เพราะว่ามิสเตอร์จอห์นรีเวอร์เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องจักรสำหรับทอผ้าลูกไม้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 หรือประมาณ 200 ปีที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ผ้าลูกไม้จะเป็นการทำด้วยมือนะครับ ซึ่งทำให้แต่ละชิ้นงานค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานาน แล้วก็มีมูลค่าที่แพง ลักษณะของผ้าลูกไม้รีเวอร์จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นเน็ตหรือตะข่าย และส่วนที่เป็นลวดลายที่มี2 layer ก็คือส่วนที่นูนอยู่บนสุดของผ้าลูกไม้ หรือส่วนที่แลเงาสีเข้มๆนะครับ และ layer ที่ 2 คือส่วนที่แลเงาสีอ่อนอยู่ภายในลวดลาย จึงทำให้ผ้าลูกไม้รีเวอร์มีลักษณะเป็น3มิติที่สวยงาม ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างผ้าลูกไม้รีเวอร์กับผ้าลูกไม้ลัชเชลนะครับ เทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแม้จะเป็นดีไซน์เดียวกัน แต่ความสวยงามมีมิติความใสของตาข่ายจะแตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับ เห็นความสวยงามและความแตกต่างของลูกไม้ริเวอร์กันแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตลูกไม้ริเวอร์อย่างเจาะลึกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคือการออกแบบ ถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ผ้าลูกไม้มีความสวยงามตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 2 การ draft คือการสร้างทางเดินของเส้นด้ายแต่ละเส้น เพื่อใช้เป็นแบบในการผลิตผ้าลูกไม้ต่อไป ขั้นตอนที่ 3 การปั่นเกลียวด้าย ตอนนี้ผมอยู่ในโรงปั่นเกลียวด้ายครับ เพื่อให้ได้ผ้าลูกไม้ตามที่ออกแบบไว้ทางซาคาเอะเลส ได้คัดเลือกเส้นด้ายดิบอย่างพิถีพิถัน ผ่านการวิจัยและแปรรูปเส้นด้าย มีทั้งการตีเกลียว การ covering หรือการพันเกลียว ทำให้ผ้าลูกไม้ของซาคาเอะเลส มีเส้นด้ายหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจากเส้นใยสังเคราะห์เช่นไนลอน โพลีเอสเตอร์ เลยอน และจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ไหม ขนสัตว์ ลินิน อีกด้วยครับ ขั้นตอนที่ 4 การเตรียมด้าย ที่ผมถืออยู่คือหัวใจสำคัญของผ้าลูกไม้ริเวอร์ครับ เรียกว่าบ็อบบินและแคลรี่ บ็อบบินทำจากทองเหลืองมีความบางแค่ 1 มิลลิเมตร กอเส้นด้ายไนลอนเข้าไปประมาณ 150 เมตร ซึ่งต้องเป็นเส้นด้ายขนาดเล็กมากๆนะครับ เส้นด้าย 1 เส้นต่อ 1 บ็อบบินต่อ 1 แคลรี่ ทำหน้าที่เชื่อมต่อเส้นด้ายทุกชนิดที่ใช้ในการทอผ้าลูกไม้ ลายนั้นๆนะครับ ประสานเข้าด้วยกันจนเป็นผืนผ้า นอกจากนี้แล้วยังต้องเตรียมเส้นด้ายที่ใช้ทำตาข่ายและด้ายที่ใช้ทำลวดลายกอลงบีมหรือกระสวยด้าย ตามชนิดและขนาดต่างๆของเส้นด้ายที่ใช้ รวมๆแล้วนะครับจำนวนมากถึง 20,000 เส้น จึงทำให้ผ้าลูกไม้รีเวอร์มีลวดลายเป็นลักษณะ 3 มิตินั่นเอง ขั้นตอนที่ 5 การทอผ้า ผ้าลูกไม้รีเวอร์ผลิตโดยหลักการทอผ้าแบบดั้งเดิม มีพื้นฐานจากการพันรวมกันของเชือก ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เส้นด้ายจากบ๊อบบินขยับไปมาหน้าหลัง มีลักษณะคล้ายลูกตุ้ม ส่วนลวดลายนะครับ เกิดจากการพันกันของเส้นด้ายตามแนวตั้ง ขยับไปมาซ้ายขวา อาศัยหลักการของด้าย3เส้นพันไขว้กัน เป็นพื้นฐานในการสร้างลวดลายที่ละเอียดอ่อน และสวยงาม ตามแบบฉบับของผ้าลูกไม้รีเวอร์ ขั้นตอนที่ 6 การย้อมสี เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่ทำให้ผ้าลูกไม้ออกมาสวยงามตามความต้องการ ผ้าลูกไม้ที่ทอเสร็จแล้วนะครับ ก่อนนำมาย้อมสีทุกครั้งต้องทำความสะอาดคราบฝุ่น หรือคราบน้ำมันออกก่อนนะครับ การย้อมให้ได้สีตามที่ลูกค้าต้องการ จึงจำเป็นต้องหาสูตรสีที่แน่นอน ก่อนที่จะย้อมผ้าลูกไม้ล็อตใหญ่ ทางซาคาเอะเลสมีเครื่องย้อม เทคโนโลยี High Pressure ในการย้อมสี ทำให้มีความแม่นยำในการย้อมสีทุกๆครั้งในสีเดียวกัน จะได้สีเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน และใช้น้ำในปริมาณที่น้อยมากๆ ในกระบวนการผลิต ซึ่งทางซาคาเอะเลสได้คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 7 การยืดขยาย เพราะว่าผ้าลูกไม้ที่ทอและผ่านกระบวนการต่างๆ อาจมีความบิดเบี้ยว จึงต้องเอามาอัดความร้อนและยืดขยายจากนั้นลงยางสน เพื่อให้ผ้ามีลักษณะที่นุ่มนวลขึ้น ขั้นตอนที่ 8 การตัดแยกคอส คือการตัดส่วนเกินที่อยู่ริมด้านข้าง นอกเหนือจากลวดลายของผ้าลูกไม้ แต่สำหรับผ้าลูกไม้ริเวอร์ ต้องทำการดึงเส้นด้าย เพื่อแยกลูกไม้แต่ละเส้นออกจากกันก่อน แล้วจึงนำมาตัดโดยใช้เครื่อง cutting ที่ต้องใช้เทคนิคและประสบการณ์ในการตัด ขั้นตอนที่ 9 การตรวจสอบคุณภาพขั้นสุดท้าย และการทดสอบทางกายภาพ ในการตรวจสอบจะมีทั้งการตรวจสอบรอยขาด ความบิดเบี้ยวของผ้าลูกไม้ ลวดลายหรือจุดเสียอื่นๆ และการทดสอบทางกายภาพ เช่นความคงทนต่อการเสียดสี ความทนทานต่อการฉีกขาด การยืดหดเป็นต้น เพื่อควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานระดับโลก เป็นไงบ้างครับ จากขั้นตอนการทำงานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับทำให้ลูกไม้ริเวอร์นะครับมีความสวยงาม และทรงคุณค่าได้ตลอดกาลเวลาเลยนะครับ และจากประวัติที่ยาวนานนะครับ และก็มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับทำให้ลูกไม้ริเวอร์นะครับยังคงได้รับความนิยมจวบจนปัจจุบันนะครับ ดังกับนิยามที่ว่านะครับ Precious Luxury Beauty Beyond Time นะครับสมกับฉายาที่ว่า Queens of Lace ซึ่งตอนนี้นะครับทางซาคาเอะเองนะครับ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบลูกไม้นะครับ ห้ามพลาดตัวนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ นี่นะครับคือผ้าพันคอที่ทอเป็นชิ้นเดียวกันทั้งผืน ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่ได้นำมาผสมผสานเข้ากับผ้าลูกไม้ ตรงส่วนที่เป็นผืนผ้าและส่วนที่เป็นลายผ้าลูกไม้ จะไม่มีรอยตะเข็บที่เกิดจากการเย็บ แม้แต่ชายผ้าก็จะไม่หลุดลุ่ยเป็นขุยนะครับ พร้อมความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณที่สัมผัสกับส่วนคอ เป็นเส้นด้ายคอตตอนแบบไม่มีการพันเกลียว จะให้ความรู้สึกที่นุ่มเป็นพิเศษ แตกต่างจากผ้าทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนนี้มีวางขายเฉพาะในห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ หรือใครที่สนใจสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของทาง Sakae Lace ได้เลยครับ วันนี้นะครับ Bunka นะครับก็ได้พามาดูขั้นตอนในการผลิตลูกไม้รีเวอร์นะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Sakae Lace นะครับที่ได้เปิดโรงงานพาชมทุกขั้นตอนในการผลิตอย่างละเอียดอย่างเจาะลึกเลยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับอย่าง Step Textile Studio นะครับร้านผ้าออนไลน์ ใครที่สนใจนะครับตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับ Bunka Fashion จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆ ในวงการแฟชั่นนะครับ และวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ